ยะถาวาริวหา ปูรา ปริปุเรนติสากรังเตวะเมวะอิโตทินังปตานังอุปกัปปติอิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับ ท่านผู้ชมช่องมาวิน Channel ก็ จะพาท่านผู้ชม มาฟัง ความฝันนะครับท่านผู้ชมมื้อนี้ผมสิมาเล่าความฝันให้ฟังว่าเมื่อคืนนี้ ผมนอนฝัน แล้วก็ฝันเป็นตุเป็นตะเนี่ยนะครับท่านผู้ชมฝันเป็นตุเป็นตะเป็นคือจังอ่า เป็นกิ่งเลยนะครับ เพราะว่า ผมฝัน เคยฝันลักษณะแบบนี้เลข เลข มักจะเข้าและ ใกล้เคียงนะครับท่านผู้ชม ก็คือจังงวดที่ผมเคยฝันเกี่ยว อ่ากับศาลปู่พญาเต่าที่ผมฝันเห็น เห็นเต่ากับเห็นหมูเด้งนะครับ อันนั้นเลขก็เข้านะครับเข้า เข้าสองโตนะครับ แล้วก็งวดต่อมาคืองวดวันที่สิบหกตุลาที่ผ่านมานะครับ ผมก็มาฝันฝันว่าได้ขี่มอไซค์นะครับไปคือจังสิไปไหว้พระแล้วมีผู้หญิงซ้อนท้ายไปนำ แล้วก็ไป ขับมอไซค์ไปล้มอยู่หน้าวัด ล้มใส่ป่าเขาซึ่งเขากำลังออกรวงนะครับ แล้วก็มี มีพระเป็นหลวงพ่อ นะครับหลวงปู่หลวงพ่อนะครับเพิ่นย่างออกมาจากจากวัด แล้วก็ ผมเห็นเพิ่นคล้ายๆกับ หลวงปู่ศิลานะครับ แล้วที่นี่เพิ่นก็มาซี้เพิ่นก็มาถามนะครับแล้วก็ซี้ไปที่ทะเบียนทะเบียนรถผมทะเบียนมอไซค์ที่ล้ม ทะเบียนรถ กับไข่กับข้าวที่ผมเหลียวเห็นนั่นในในในความฝันเนาะครับคือ อ่าเก้าหกสามหรือเก้าหกหนึ่ง นะครับที่ในความฝันที่ผมเห็น เลขมาออกสามโตตรงๆเลยครับเก้าหกสอง ผิดไปแต้มเดียวนะครับคือมันข้ามนะครับข้ามจากเก้าหกสาม มาเป็นเก้าหกหนึ่ง เพราะว่าเลขมันออกเก้าหกสอง สามโตเลยครับท่านผู้ชม อ่าที่ที่ฝันตอนนั้นนะครับ ฝันเห็นทั้งทั้งเห็นปลาเข่าหลังหลังจากอ่าไป ไปพ่อคล้ายๆหลวงปู่ศิลาอยู่อยู่หน้าวัดนั่นแล้วผมก็ ไปขับมอไซค์มาที่ศาลปู่ขุนหาญก็เห็นป่าเขาเลี้ยงอารามเลยอยู่หน้าศาลปู่ขุนหาญ ว่าน่าเสียดายนะครับท่านผู้ชมเลขเข่าสาม สามโตผิดแต้มเดียวคือ ผมได้เก้าหกสามเก้าหกหนึ่งแต่ว่าเลขมาออกเก้าหกสอง นะครับถ้า เอฟ ซี ท่านใดที่ติดตามคลิปของผมนะครับคลิปที่หนุ่มอาร์มก็ได้ถ่ายทำแล้วก็มีป้าต่อยก็ได้มาถ่ายทำอยู่นะครับ ของงวดวันที่สิบหกที่ผ่านมานะครับงวดสิบหกวันที่ตุลาคมพศสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดที่ผ่านมา แล้วงวดนี้ผมก็มาฝันอีกนะครับ เพิ่งฝันเมื่อคืนนะครับ แล้วผมตื่นขึ้นมาแล้วมาเฮ็ดภารกิจโน่นนี่นั่น ผมก็เลยต้องฟ้าวถ่ายคลิปลงให้ เอฟ ซี ทางบ้าน ได้ยินได้ฟังนำกัน ก็เป็นความฝันของงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ คือผมฝันผมได้ขับรถนะครับ ได้ขับรถเครื่องเป็นรถรถมอไซค์ วี อาร์ คันคันเก่าของผม ซึ่งเป็นคันเก่า แต่ตอนนี้บ่ได้อยู่นำผมแล้วนะครับ ผมขี่ไปกับผู้ชายผู้หนึ่งนะครับซ้อนท้ายผมไป มอไซค์คันนี้แหละครับคัน วี อาร์ ผมขับไป คือจังสิไปไหว้พระอยู่หม่องวัดใดวัดหนึ่งนี่แหละครับ ผมไปกันสองคนแต่ที่นี่ไปฮอดไปฮอดวัดนะครับวัดนั้นเพิ่นเพิ่นเพิ่นมีบ้านเลขที่ผมกับได้เข้าไปไหว้พระนะครับ ไปไหว้พระแล้วได้พระเพิ่นก็ได้ถามโน่นถามนี่นะครับหลวงปู่เฒ่าๆนะครับเพิ่นก็แก่ใส่แว่นตานะครับ ใส่แว่นตาคล้ายๆหลวงปู่ศิลาเลยครับคล้ายๆกันเลย แล้วก็เด็กเพิ่นก็ได้คุยได้สนทนาธรรมกับกับผมนะครับหลวงปู่ก็คุยกันไปถามสารทุกข์ทุกดิบกันไปในส่วนรถมอไซค์ผมที่ขี่ไปนะครับนั่นเป็นทะเบียนทะเบียนมอไซค์นั่นคือสองสองเก้าหกนะครับ ทะเบียนรถเครื่องหรือรถมอเตอร์ไซค์นะครับสองสองเก้าหกแล้วที่นี่พ่อไปได้คุยได้สนทนาธรรมกับหลวงปู่ภายในวัดนะครับ เพิ่นก็เพิ่นก็เอิ้นกินข้าวนะครับ เอิ้นกินข้าวก็มีทั้งลาบงัวมีทั้งข้าวเหนียวอ่าคือคือเพิ่นเพิ่นสันแล้วเนาะเพิ่นก็ให้แม่ออกยกมามาให้ ผมก็ได้กินนะครับ กินข้าวเหนียวคุยกับลาบงัวทั้งลาบเลียดทั้งอันนี้นะครับบ่ฮู้ว่าอ่าในในความเป็นจริงมีคนเป็นเป็นโยมนี่ได้เอาลาบงัวเอาก้อยไปถวายพระอยู่บ่คือจังไดก็บ่ฮู้นะครับ แต่ว่าในความฝันมันมันก็เป็นแบบนั้นเนาะ แล้วทีนี้ผมก็กินข้าว พอกินข้าวแล้วนะครับ ผมก็ได้คุยโน่นนี่นั่นกับหลวงปู่เพิ่นนะครับ เพิ่นก็ถามสารทุกข์สุขดิบเป็นจั่งใดการทำมาหากินนะครับ อยู่ดีสำบายบ่จั่งซั้นจั่งซี้ คล้ายๆกับว่าพระหลวงปู่องค์องค์นี้เนาะครับ คือเพิ่นคล้ายๆกับว่าเพิ่นคุ้นเคย คุ้นเคยกับผม แต่ว่าผมในในความฝันนั่นก็คล้ายๆกับว่ารู้จักคุ้นเคยกับเพิ่นคือกัน แต่ว่าความเป็นจริงคือผมบ่เคยเห็นเห็นหน้าเพิ่นจักเที่ยแต่ว่าก็คุ้นๆก็ก็คล้ายๆหลวงปู่ศิลานะครับ หลังจากผมกินข้าวแล้วนะครับ ผมก็ได้คุยเพิ่นก็ได้เว้าเรื่องธรรมะเรื่องโน่นนี่นั่นในการสร้างวัดสร้างวาให้ผมฟัง แต่ที่นี่เพิ่นว่าเมรุนะครับ เมรุยังสร้างบ่ทันแล้ว <coughs> เมรุคือเมรุเผาศพ <coughs> ครับขออภัยครับ เมรุเผาศพยังสร้างบ่ทันแล้ว ผมก็เลยว่าอืมสร้างบ่แล้วนี่ก็ก็จั่งค่อยเฮ็ดค่อยทำไปเนาะครับหลวงปู่ผมก็สิหาทางซอย ผมก็สิหาเงินมาร่วมทำบุญในการสร้างเมรุมาศเมรุเผาศพซอยหลวงปู่ทางวัด เพิ่นก็โมทนาสาธุบุญนำผมครับ หลังจากนั้นเนาะครับ เพิ่นก็อ่าบอกว่าโยม <coughs> เบิ่งไปเบิ่งทางหน้าประตูเด้อพะนะเพิ่นซี้เพิ่นซี้ไปนะครับซี้ว่าไปเบิ่งทางหน้าประตู หน้าประตู ผมก็บ่เข้าใจว่าให้เพิ่นให้ไปเบิ่งอิหยังก็หลังจากคุยกันเรียบร้อยนะครับ ผมก็ลากลับ ผมก็ลากกลับออกมาพร้อมกับผู้ชายผู้หนึ่งที่มานำผม ผู้ชายผู้นี้ก็บ่ฮู้ว่าเป็นผู้ใดเนาะครับที่ที่มานำผม ก็ออกมานะครับขี่รถออกมาหน้าวัด หลวงปู่เพิ่นมายืนอยู่หน้าวัด เพิ่นมายืนอยู่หน้าวัดท่าท่าส่งผมนะครับ เอ้าช่วงช่วงนั้นผมคุยกับเพิ่นน่ะเพิ่นเพิ่นยังอยู่ในวัดอยู่เดะแต่ว่าพอขี่รถออกมา เพิ่นมายืนอยู่หน้าประตูโขงอยู่หน้าวัดแล้ว แล้วก็ซี้บอก ผมเบิ่งบ้านเลขที่อ่าป้าย ป้ายคล้ายๆอ่าป้ายบ้านเลขที่นั่นนะครับ เป็น สี่แปดหก หรือหรือแปดสี่หกนี่แหละครับ พอเพิ่นซี้เบิ่งเท่านั้นเนาะครับ ผมก็เลยมามาตบทะเบียนรถ ทะเบียนรถผม ทะเบียนรถผมมันเป็นทะเบียนสองสองเก้าหก เอ่อผมตื่นขึ้นมา ผมสะดุ้งตื่นขึ้นมาเนาะครับผม ผมดีใจหรือตกใจก็บ่ฮู้ล่ะขึ้นมาผมก็เลยฟ้าวเขียนไว้เลยเพราะว่ามันมันมันเป็นเลขมันเป็นฝันการฝันได้เลข การฝันได้เลขนี่บ่ฮู้ว่ามันสิแม่นสิจั่งใดแต่ว่า ก็คือผมเล่าให้ท่านผู้ชมฟัง ผมฝันสองครั้งที่ผ่านมานี่ครั้งแรกที่ไป ปู่พญาเต่า เห็นเห็นไอ้หมูเด้งนั่นมัน เลขมันเข้าสองโต ตอนนี้งวดต่อมาผมก็มาฝันอีก ที่ฝันเห็น คล้ายๆหลวงปู่ศิลาที่ผมขี่มอไซค์ไปล้มอยู่ อยู่ป่าเขา แล้ว ก็ป้ายทะเบียนตัวนั้นมันก็เป็น เก้าหกสองหรือเก้าหกหนึ่งที่ผมเห็นเนาะในความฝันเลขก็มาออกเก้าหกสอง เพราะว่าผมเห็นในป้ายทะเบียนเก้าหกสามหรือเก้าหกหนึ่งประมาณนี้ แล้วเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งก็มาออกเก้าหกสอง นะครับ อันนี้คือความฝันของงวดวันที่ ที่สิบหกตุลาคมที่ผ่านมาแล้วก็ฝันงวดนี้ ผมก็ มาฝันคือจังคล้ายๆเป็นเป็นเรียงเป็นเรียงกิ่งเลยคล้ายๆฝันคืองวดที่แล้ว นะครับ หลังจากหลังจากหลวงปู่เพิ่นมาตบป้ายทะเบียนกับเพิ่นซี้ให้ผมผมเบิ่งอ่าเลขป้ายบ้าน เสียงนกฮ้องนะครับ ผมก็ ผมก็มาเอะใจว่าเอ้าแสดงว่าหลวงปู่เพิ่นให้เลขแล้วตอนนี้เพิ่น ผมสะสะดุ้งตื่นขึ้นมานะครับสะดุ้งตื่นขึ้นมาผม ฟ้าวหาปากกาหาสมุดมาเขียนไว้เลย แล้วก็จั่งได้ได้เลขตัวนี้แหละครับ อันนี้ นี่ครับที่ผมเขียนไว้ นี่ครับคือ สี่แปดหก สองเก้าหก แล้วก็สี่หก นะครับ นี่ครับ เดี๋ยว ตัวเลขมันอาจจะกลับเนาะครับผมผมเดี๋ยวผมสิส่องให้ ท่านผู้ชมเบิ่งใหม่นะครับ เดี๋ยวผมสิส่องให้เบิ่งใหม่ เพราะว่ากล้องผม มันมันมันกลับนะครับ สี่แปดหก สองเก้าหกแล้วก็สี่หกนะครับ ของงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับสำหรับตัวเลขก็ตัวเลขเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นี่คือเลขความฝันนะครับมันสิแม่นบ่แม่นจังไดผมก็ก็บ่แน่ใจกันแต่ว่าท่านผู้ชมให้ลองอ่าวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งที่ผมฝันมาสองงวดเลขมันเข้าทั้งสองงวดงวดที่งวดวันที่สิบหกตุลาก็ก็ถือว่าซ้ำเข้านะครับมันเพราะมันผิดไปแต้มเดียว ผมได้มาเก้าหกสาม เก้าหกหนึ่งเลขมันออกเก้าหกสองผิดแต้มเดียวนะครับถ้าลัดไว้อ่าบ่ข้ามบ่ข้ามเก้าหกสองไปก็ถือว่าเข้าสามโตตรงๆเลยนะครับ นี่ก็คือที่มาที่ไปของความฝันของผมนะครับ ที่มาเล่ามาแบ่งปันอ่าให้ทุกท่านได้เห็นได้เบิ่งได้ฟังนำกันก็แม่นบ่แม่นจังไดก็ก็อย่าว่ากันนะครับเด้อเพราะว่าผมก็อยากมาเล่าสู่ฟังนะครับอยากมาแบ่งปันก็ท่านผู้ชมก็ลองไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งนะครับสำหรับเลขความฝันของมาวินนะครับมื้อนี้มาถ่ายผู้เดียวนะครับมาถ่ายทำผู้เดียวเพราะว่าป้าต้อยน้องน้ำน้องอามเพิ่นก็บ่อยู่นะครับไปติดภารกิจผมก็เลยผมตื่นขึ้นมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่แล้วผมก็เลยฟ้าวถ่ายคลิปลงให้ เอฟ ซี ท่านผู้ชมได้เบิ่งฟังนำกันเพื่อเป็นแนวทางเพราะว่าอาจจะไปตรงกับเลขที่หลายๆท่านหลายๆคนมักนะครับอาจจะมาตรงกับเลขที่ผมฝันก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่างวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่คิดว่าหกนะครับหกต่อมาแท้แน่นอนเพราะว่าหลายงวดเลยนะครับหกนี่ยังตามตามมาตลอดมาเข้ามาสองโตก็มีเข้ามาโตหนึ่งก็มีนะครับว่าสิไล่มาตั้งแต่หกศูนย์หก หกหกสองเอ่อหกหกห้าจนจนจนมาล่าสุดนี่ก็คือเก้าหกสองนะครับเข้ามาหลายงวดเนาะเลขหกแล้วงวดนี้ที่เลขที่ผมฝันนี่มันก็มีเอ่อสี่แปดหกมีสี่หกมีสองเก้าหกแต่ว่าเลขทะเบียนมอไซค์นี่สองสองเก้าหกนะครับอยู่ในความฝันผมในความฝันผมสองสองเก้าหกทะเบียนมอไซค์ วี อาร์ คันเก่าของผม ก็อยู่นำผมหลายปีแล้วแต่ว่าตอนนี้ก็เพิ่นได้ฮ้างได้พังผมก็ขายไปแต่ว่าก็ยังจำทะเบียนรถคันนี้ได้อยู่นะครับ เพราะว่าน้าบ่าวผมเอาไปฟันโอ้ไปส้นส้นกับสิบล้อเพิ่นก็ได้เสียชีวิตไปนะครับรถคันนี้ ผมก็เลยขายออกไปแล้วนะครับ ขายกันซ้ำว่าขายเป็นเศษเหล็กของห้างไปแหละ เพราะว่าน้องไส้ น้องไส้ปะต่อยนะครับเพิ่นขับ วี อาร์ รถของผมเนี่ยครับไปประสานงานกับรถสิบล้อ ก็เพิ่นก็เสียชีวิตไปตั้งหลายปีแล้วนะครับหลายปีแล้ว อันนี้เว้าไม่คือไม่เนาะเว้าสู่กันฟัง แต่ว่าก็ บ่ฮู้เหตุผลกลใดครับ ผมจังได้ มาฝันเห็น หรือว่าเพิ่นสิมาให้โชคให้ลาภผมจังไดก็บ่ฮู้ นะครับ ฝันเลยที่นี่ก็ไป ก็ไปเห็นพระเห็นเจ้า ก็ถือว่าเป็นฝันที่เป็นสิริมงคลทั้ง เพิ่นก็เอิ้นไปกินข้าวนะครับ ข้าวกับลาบงัว ข้าวเหนียวฮ้อนๆโอ้คุยกับลาบงัว คันฝันแบบนี้นี่แต่เก่านี่ ได้โชคเลยครับผมผมเคยฝันผมว่า เอ่อลองมา ย้อนความทรงจำเก่าๆเกี่ยวกับการฝันลักษณะว่าเออได้กินลาบงัวได้กินข้าวคุยลาบงัวนี่ มักสิได้โชค แต่ว่างวดนี้ก็ก็ลองเบิ่งลองมาวิเคราะห์ซอยกันเนาะครับว่า ความฝันผมมันมันสิเป็นจั่งใด ก็ เอฟ ซี ก็ลองเม้นมาเบิ่งนะครับเด้อ เพราะว่านี่ก็มาแบ่งปันเนาะครับผมมาแบ่งปันความฝันมาเล่าสู่ฟัง ก็นะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สำหรับเลขความฝันของมาวิน ในงวดของวันที่ หนึ่งพฤศจิกายนพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิแม่นบ่แม่นประการใดก็ลอง พิจารณาเบิ่งนะครับ อาจจะไปตรงกับเลขของท่านผู้ชมหลายๆท่านที่มักและตรงตรงใจ ก็เป็นไปได้ นะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับมันก็ โชคลาภ มันบ่ แน่นอนเนาะครับอาจจะมีโชคมื้อนี้วันนี้หรือว่าพรุ่งนี้ หรือมื้อรืนนี้หรือ เดือนนี้เดือนหน้า ก็เป็นไปได้ทั้งนั้น ก็ลองพิจารณาเบิ่ง ก็นะครับสำหรับงวดนี้ครับก็ขอให้ เอฟ ซี นะครับที่รับชมรับฟัง นะครับ ช่องมาวิน Channel มื้อนี้ขอให้ประสบแต่ความโชคดี ร่ำรวยปังๆกันสุผู้สุคนนะครับขอให้มีแต่สุขภาพแข็งแรงเดินทางไกลๆก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวงนะครับ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลกนะครับปกปักรักษาคุ้มครองปกป้อง ให้ทุกท่านอยู่รอดปลอดภัยตลอดปีตลอดไป ให้มีแต่โชค มั่งมีร่ำรวยกันสุผู้สุคน รับทรัพย์ก้อนโต เงินทองบ่ให้ขาดมือบ่ให้ขาดกระเป๋า ให้เงินทองไหลนองหลั่งไหลเข้าในเฮียนในซ่าน เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน ให้ประสบแต่ความโชคดี ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมาวิน Channel นะครับป้าต่อยคนพรีเซนต์น้องน้ำ Channel บ่าวแพ็ก Channel หนุ่มอาร์มคนเดิม พ่อทองแหล่คนเดิมด้วยนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับสำหรับคลิปนี้สำหรับเลขอ่ามาเล่าความฝัน ให้ท่านผู้ชมได้ฟังได้ยินนำกัน ก็ขออ่าจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับ ค่อยพบกันคลิปหน้า อี พี หน้านะครับ ว่ามาวินสิฝันอันใดบ่หรือว่าสิไปตามศาลใดก็จังค่อยมาเบิงมาติดตามไปนำกันนะครับ และก็สุดท้ายคลิปนี้นะครับก็สิขอกล่าวคำว่าสวัสดีแล้วก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับ ค่อยพบพ้อกัน อี พี หน้าคลิปหน้า คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ สวัสดีครับโชคดีปังๆร่ำรวยกันสุขสุขคนเด้อครับ ครับผม